กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับกราบ สวัสดีนะครับ คณะอาจารย์อาจารยศาสตร์แล้วก็พี่เลี้ยงแล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆนักเรียนครูสมาธิรุ่น สี่สิบหก นะครับผมนายสันพัฒน์กิติพรหมพงศ์นะครับ รหัส สี่หกหกเก้าศูนย์หนึ่งห้า นะครับอาชีพอิสระครับทำงานอยู่จังหวัดเลยครับอยากทำก็ทำครับ เบื้องต้นเลยนะครับสาเหตุที่ได้มาเรียนก็คือมีความสนใจเกี่ยวกับ การนั่งสมาธิมา นานแล้วตั้งแต่เด็ก วันดีคืนดี ตอนสมัยที่เรียนเลยพิษเนี่ยมี มีคอร์สมีคลาสที่ให้บังคับให้นักเรียนนะครับไปเรียนสมาธิไปเข้าค่ายสมาธินะครับก็ผมใช้คำว่าบังคับนะครับแต่ว่าพอไปจริงแล้วรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกที่เรา คิดว่าเราเคยสัมผัสมันมานานแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรายังไม่เข้าถึงเพราะเรายังไม่รู้วิธีว่าที่ไปเรียนวันนั้นเรายังไม่สามารถเข้าถึงวิธีการได้ แล้วก็ผ่านไปนานจนโตจนล่าสุดนะครับก็มี พี่ที่รู้จักกันนะครับก็เป็นพี่นิวนะครับที่มาเรียนคอร์สนี้ด้วยกันนะครับมาชวนบอกว่ามาเรียนเป็นเพื่อนกันหน่อยผมก็เลยคิดซะว่ามีเพื่อนครับไม่ได้ตั้งใจอะไรมากเลย คิดว่ามีเพื่อนก็เลยมาครับนั่นก็คือที่มานะครับแล้วก็ ความรู้สึกก่อนมาเรียนนะครับ หาข้อมูลมาประมาณนึงว่า คอร์สของหลวงพ่อเนี่ยสอนในลักษณะไหน ได้ยินข้อมูลมาในเบื้องต้นว่าเป็นความรู้พื้นฐานของการทำสมาธิแค่พื้นฐานครับได้ยินมาแบบนี้ ผมก็เลยลองเรียนดู พอหลังจากเรียนแล้วนะครับจบหลักสูตรแล้วเลยเข้าใจคำว่าความรู้พื้นฐานที่หลวงพ่อให้เป็นความรู้พื้นฐานจริงๆครับแต่เป็นพื้นฐาน ระดับสูงที่เอาไว้ใช้สำหรับภาวนามยปัญญา อ่า ปัญญาทางธรรมนะครับมีสามอย่างก็คือ สุตตมยปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจากการฟังธรรมะ จินตมยปัญญาเป็นปัญญาที่เกิดจาก การคิดพิจารณาธรรมนะครับแล้วก็ ภาวนามยปัญญาเป็นภาวนาที่อ่าเป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติภาวนา ปัญญาตัวเนี้ย ผมไม่คิดว่าผมจะได้เจอไม่คิดว่าผมจะได้สัมผัสไม่คิดว่าผมจะได้รู้จริงๆผมก็ถือว่ายังได้สัมผัสแค่พื้นฐานของปัญญาตัวนี้ จริงๆ คำพูดคิดไว้เยอะมากแต่อยากสรุปสั้นๆว่าถ้า ใครก็ตามที่ได้รับรู้และก็มีความสนใจเรื่องของ ปัญญาทางธรรม อยากจะมีปัญญาทางธรรมเกิดขึ้นและอยากสัมผัสแนะนำว่าคอร์สเนี้ย ดีที่สุดแล้วครับ ในเบื้องต้นเนี่ย ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจะบอกว่านี่คือพื้นฐานครับยอมรับว่านี่คือพื้นฐานแต่เป็นพื้นฐานที่เมื่อศึกษาซ้ำแล้วซ้ำอีกจะเป็นพื้นฐานที่แน่นขึ้นไปเรื่อยๆครับ หลังจากจบหลักสูตรนี้นะครับจะแนะนำใครให้มาเรียน จริงๆถ้าพูดตามพื้นฐานก็จะบอกว่าจะแนะนำคนรอบตัวครับ แต่ว่าการแนะนำก็คงจะดูตาม ดูตามวาระดูตามโอกาส แต่จะพยายามใช้ปัญญาพยายามใช้ความรู้ที่ได้จากการเรียนในคลาสนี้นะครับ จะค่อยๆถ่ายทอดให้กับคนรอบตัวที่มีโอกาสนะครับแล้วก็จะ ค่อยๆแนะนำว่าถ้าอยากได้ความรู้พื้นฐานที่เต็มฐานจะแนะนำให้มาเรียน คอร์สนี้ครับ สุดท้ายนะครับก็คืออยากจะขอบคุณพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ ที่ได้สร้างหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับ หลักสูตรเนี้ย ถ้าให้บอกคนข้างนอกผมจะบอกว่าเป็นหลักสูตรลัดสั้นในการทำสมาธิใครอยากได้สมาธิขั้นพื้นฐานต่อยอดไปขั้นสูงนี่คือลัดสั้นแล้วครับไม่มีลัดกว่านี้แล้วครับขอบคุณครับ
สาธุ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงต้องขอโทษอ่านชื่อผิดตาลาย
สันทัด